Nintendo Switch รุ่นแรกเนี่ยเปิดตัวมากว่า 8 ปีแล้วนะครับ และหลังจากที่เราเนี่ยรอคอยมานานมากๆนะครับ รุ่นที่ 2 ก็เปิดตัวมาสักทีฮะ แน่นอนครับ มาด้วยราคาที่สูงขึ้นกว่ารุ่นแรกอยู่พอสมควร แต่ในด้านฮาร์ดแวร์เท่าที่เราทราบตอนแรกก็เห็นว่าสเปคสูงขึ้นพอสมควรเช่นกันนะครับ เพียงแค่ว่าที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมเรายังไม่รู้นะครับ เพราะว่าทาง Nintendo เนี่ยเขาไม่ได้บอกสเปคทางเทคนิคโดยละเอียดออกมามากมายนะครับ แต่ล่าสุดนี้นะครับเขามีการโพสต์ข้อมูลตารางสเปคลงในเว็บเขาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนั่นครับคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ จริงๆ แล้วผู้เล่น Nintendo เนี่ยคงจะรู้ดีอยู่นะครับ ถ้าเทียบเรื่องสเปคทางเทคนิคของ Nintendo กับ Console อื่นๆ หรือแม้กระทั่ง PC อันเนี้ยก็คงอาจจะไม่ได้แฟร์สักเท่าไหร่ฮะ เพราะว่า Switch เนี่ยมันเป็นเครื่อง handheld รวมไปถึง Nintendo เนี่ยเขาก็ไม่เคยเน้นว่าสเปคของเขาต้องเป็นท็อปของตลาดอยู่แล้ว เขาเน้นในเรื่องประสบการณ์เล่นที่ไม่เหมือนคนอื่นมากกว่าฮะ คือคนที่ใจรักในสไตล์และแนวทางของ Nintendo เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องสเปคเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่สำหรับคนที่เป็นสายคอมชอบด้านเทคนิคเนี่ยมันอดไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่เราเนี่ยต้องมาดูว่าจริงๆแล้วรายละเอียดต่างๆ ขุมพลังภายในของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ และบังเอิญฮะผมเองก็เป็นคนที่สนใจด้านสเปคด้วยเช่นเดียวกันนะครับเลยคิดจะทำคลิปนี้มาเล่าให้เพื่อนฟังฮะบวกกับที่รอบนี้มันก็มีเกม Triple A ของฝั่งคอมมาให้เลือกเล่นกันด้วยนะครับ ผมจึงมองนะครับว่าน่าจะหยิบสเปคมันมาพิจารณากันสักหน่อย เราจะได้วิเคราะห์เพิ่มเติมได้ครับว่าเกมเนี่ยมันจะรันได้ประมาณไหนเมื่อเทียบของฝั่งคอม อีกอย่างก็คือด้วยความที่อายุของตัว Switch แรกเนี่ยฮะมันนานมากๆ และถ้ารุ่น 2 เนี่ยจะอยู่นานพอกัน เราจะได้รู้นะครับว่าตลอด 7-8 ปีข้างหน้าเนี่ยมาตรฐานของเครื่องนี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ด้วยความที่ Nintendo เนี่ยเขาไม่ได้ลงสเปคอะไรอย่างละเอียดมากมายในเว็บไซต์เขานะครับ ข้อมูลในคลิปนี้ผมจึงต้องเอามาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ อันแรกคือเว็บของ Nintendo เอง แต่ที่เหลือฮะจะเป็นทางช่องวิเคราะห์สาย tech โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดก็สามารถไปดูในช่องของทาง Digital Foundry ได้เลยนะครับเขาเนี่ยรวบรวมไว้หมดแล้ว ซึ่งผมเองก็อ้างอิงข้อมูลจากเขามานะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณเขามาด้วยณที่นี้ฮะขนาดตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ อันนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพียงแค่ว่าความหนาเนี่ยมันจะประมาณเดิม ส่วนที่ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นด้านข้างฮะ เพราะว่าจอเนี่ยมันใหญ่จาก 6.2 นิ้วเป็น 7.9 นิ้วนะครับ และน้ำหนักเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 300 กรัมเป็น 400 กรัมในรูปแบบตัวเปล่า และ 400 เป็น 535 กรัมเมื่อติดตั้งจอยคอน คุณภาพจอนะครับ นอกจากจะใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ ก็อัปเกรดสเปคมาด้วยนะครับ ของเดิมเนี่ยเป็นความละเอียด 1280 x 720 หรือว่า 720p HD นะครับ ของใหม่เนี่ยเป็น 1920 x 1080 หรือว่า Full HD นะครับ อันนี้ refresh rate ก็เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ เป็น 120 Hz แบบแปรผันนะครับ ขอบเขตสีก็กว้างกว่าเดิมฮะ รองรับ HDR10 นะครับ ส่วนพวก GPU CPU อะไรต่างๆเนี่ยครับ อันนี้เขาบอกมาว่าเป็น Custom ของทาง NVIDIA เช่นเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ เราจึงต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมเองฮะด้าน CPU ครับ ตัวแรกเขาบอกว่ามันเป็น Custom นะฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือ Tegra X1 เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ เพียงแค่รุ่นใหม่มันเป็น Custom จริงๆ สักทีนะครับ ทางช่อง Digital Foundry เนี่ยได้มีการหาข้อมูลมาครับว่าชิปรุ่นใหม่เนี่ยมีรหัส T239 และออกแบบมาสำหรับ Switch 2 โดยเฉพาะ ไส้ในครับ ประกอบไปด้วย ARM Cortex A74C จำนวน 8 core ใช้พื้นฐาน ARM V8 64 บิตจำนวน Cache L1 L2 L3 นะครับ ก็คือ 64 256 กิโลไบต์แล้วก็ 4 เมกะไบต์ในส่วน L3 แชร์กันทั้งหมด 8 core นะครับ ในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยมันก็เป็น X1 นะฮะ อันนั้นเป็นพื้นฐาน 4 core ใช้ ARM Cortex A57 ฮะ การแบ่งการทำงานของ CPU ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับ รุ่นเก่าเนี่ยทั้งหมดมี 4 core นะครับ แต่ว่า 1 core จะจองให้ OS นั่นแปลว่าการเล่นเกมเนี่ยจะมีที่เหลืออยู่ 3 core นะครับ ในขณะที่รุ่นใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 8 core แต่ว่าจะจองไว้ 2 core ให้กับ OS ส่วนที่เหลือ 6 core เนี่ยเอาไว้เล่นเกม ตรงนี้ครับอัตราส่วนในการแบ่งก็ถือว่าพอๆกับเดิมฮะด้านความเร็วแล้วนะครับ ทาง Digital Foundry บอกมานะครับว่าจะอยู่ที่ 1,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้า Dock เนี่ยจะเหลือ 998 เมกะเฮิรตซ์และเขาเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่ตัว CPU จริงแล้วนะครับ มันสามารถดันความเร็วได้สูงสุดที่ 1,700 เมกะเฮิรตซ์เพียงแค่ตรงนี้มันเป็นแค่ขีดจำกัดที่ทำได้เฉยนะครับ สักวันอาจจะมีการดันไปถึงก็ได้นะฮะ แต่เขาก็มีการยกตัวอย่างเข้ามาด้วยนะครับ ใน gen ที่แล้วเนี่ยช่วง loading นะครับระบบเนี่ยมันทำการลดความเร็วของตัว GPU เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันลดลงทั้งระบบนะครับ เสร็จแล้วไปดันตัว CPU ให้มันเร็วขึ้นแทนนะครับ ฉากโหลดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าจะเป็นแบบนั้นก็ถือเป็นการบริหารทรัพยากรของเครื่องเลยฮะต่อมาฮะเป็นสเปคของตัว GPU หรือว่าชิปประมวลผลกราฟิกนะครับ อันนี้ต้องย้ำอีกรอบนะครับว่า Nintendo เนี่ยไม่ได้มีการบอกอะไรมาเลยนะครับ แต่พวกสาย tech ที่ผมไปดูมาเนี่ยฮะเขาเป็นพวกชอบรื้อและตามข่าวจากทาง supply chain ฮะก็เลยได้ข้อมูลเชิงลึกมาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวแรกครับไอ้ Switch 1เนี่ยฮะใช้ชิปสถาปัตยกรรม Maxwell นะครับก็คือยุคของ GeForce GTX 900 นู่นเลยนะฮะง่ายๆครับอายุเกิน 10 ปีแล้วนะครับตอนที่รุ่นแรกมันเปิดตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ GPU รุ่นใหม่สุดเช่นเดียวกันนะครับ CUDA Core ตอนนั้นนะครับมีอยู่ที่ 256 หน่วย รุ่นใหม่นี้ครับ เป็นสถาปัตยกรรม Ampere ในยุคของ RTX 30 Series นะครับ ก็คือไม่ได้ใหม่สุดเหมือนกันนะครับ ตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยเปิดตัวในปี 2020 นู่นเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ NVIDIA เนี่ยอยู่ในยุคของ Blackwell กับการ์ดจอ RTX 50 แล้วนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือไอ้ Switch 2 เนี่ยใช้สถาปัตยกรรมที่เก่าไป 2 รุ่นนะครับจำนวน CUDA Core ครับให้มาที่ 1,536 หน่วย มีค่า clock ที่ 511 เมกะเฮิรตซ์ในแบบใช้งานปกตินะ และถ้าไปวาง dock นะครับจะได้ที่ 1,000กับ7เมกะเฮิรตซ์ส่วนค่า clock เนี่ยสูงสุดของตัว GPU จริงๆนะครับจะดันได้ที่ 1,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะดันไปถึงในช่วงไหนนะครับเช่นเดียวตัว CPU นะครับบางส่วนของชิปกราฟิกเนี่ยจะถูกจองไว้ใช้ในระบบ OS หลักด้วยนะครับไม่ใช่ใช้แค่เกมอย่างเดียวฮะพลังการประมวลผลแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ 1.711 และ 3.072 teraflop ในแบบการใช้งาน portable และวาง dock ตามลำดับนะครับ อันนี้ฮะทาง Digital Foundry เขาก็ไม่ได้เอามาเทียบนะครับว่าตัวเลขแบบนี้มันจะเป็นประมาณไหนของการ์ดจอฝั่ง PC เพราะอย่างที่ว่าไปเลยนะครับมันเป็นคนละแพลตฟอร์มนะฮะและมันขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะครับว่าจะทำออกมาแบบไหนไอ้สเปคเพียวๆเนี่ยไม่สามารถบ่งบอกประสิทธิภาพได้ 100%ฮะแต่สำหรับผมที่เป็นคนค่อนข้างจะบ้าสเปคหน่อยก็อยากรู้เนาะเลยไปหาเว็บที่เขาอธิบายเทียบมานะครับ อันนี้ฮะทาง Tom's Hardware เนี่ยเทียบไว้นะครับว่า GPU ของตัว Switch 2 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ RTX 3050 และ RTX 2050 Mobile นะครับ ซึ่งไอ้ 2050 อันเนี้ยมันก็เป็น Ampere เหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นรหัส RTX 20 ไม่ใช่ 30 ก็ฮะ แต่คือมันเปิดตัวทีหลังนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกกลุ่มโน้ตบุ๊กงบน้อย เพียงแค่ว่า CUDA Core ของ Switch 2 เนี่ยจะน้อยกว่านะครับ อยู่ที่ 1,537 อย่างที่ว่าไปนะครับ ในขณะที่ 2 การ์ดที่ว่าเนี่ยจะอยู่ที่ 2,048 หน่วยครับ แน่นอนครับ ด้วยความที่มันเป็นชิป Ampere เนี่ยก็คือมันอยู่ในยุคของ GeForce RTX แล้วนะครับ แปลว่ามันต้องรองรับทั้ง DLSS แล้วก็ Ray Tracing เข้ามาด้วยนะครับ ความแรงของมันฮะจะอยู่ที่ 10 และ 20 กิกะเรย์ต่อวินาทีในแบบพกพาและวาง dock ตามลำดับนะครับ แต่อันนี้เหมือนเป็นแค่การพูดเฉยๆนะครับ เพราะว่าการใช้งานจริงเนี่ย Ray Tracing มันกินสเปคขึ้นเยอะมาก ฝั่งคอมเครื่องใหญ่ๆเนี่ยยังร่วงเลยนะครับ เครื่องพกพาแบบ Switch 2 ที่ทรัพยากรจำกัดสเปคไม่สูงเนี่ยมันคงจะไม่ไหวนะฮะ เราก็เลยไม่เห็นเกมไหนที่ใช้ Real Time Ray Tracing ในเครื่อง Switch เข้ามาครับ แต่ในส่วนของ DLSS หรือว่า Deep Learning Super Sampling เทคโนโลยีของทาง NVIDIA เนี่ย อันเนี้ยจะได้ใช้นะครับ ส่วนใครยังไม่รู้นะครับ มันคือระบบช่วยเพิ่ม frame rate ด้วยการ upscaling นะครับ หมายความว่าทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องกินสเปคมากนัก หลักการทำงานก็คือตัวพลังดิบของเครื่องเนี่ยจะมีการ render เกมที่ความละเอียดต่ำกว่าภาพที่เราเห็นจริงๆ เสร็จแล้วก็ใช้ AI upscale ขึ้นมาเป็นภาพที่เราเห็นนะครับ อันนี้ฮะเป็นฟีเจอร์จำเป็นในเครื่องที่สเปคต่ำๆนะครับ และอยากเล่นเกมใหญ่ๆอย่างเช่นแบบว่าเอา Switch 2 ไปเล่น Cyberpunk 2077 เนี่ยฮะ อันเนี้ยเราก็ต้องมีการใช้ DLSS เข้ามาช่วยเช่นกันนะครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือมันเนี่ยจะได้ฟีเจอร์การสเกลความละเอียดแบบแปรผันเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าจะ upscale ในส่วนไหน native ในส่วนไหน อันนี้คงแล้วแต่เกมไปฮะ ถัดมาเป็น Memory หรือว่า RAM นะครับ อันเนี้ย Switch 2 จะเป็นขนาด 12 GB แบบ LPDDR5X จากเม็ด RAM 6 GB 2 เม็ดที่วางอยู่ข้างๆชิปประมวลผลหลักนะครับ รุ่นแรกจะเป็น 4 GB แบบ LPDDR4 เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาเยอะพอสมควร ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ห่างกันหลายปีอยู่ฮะ สเปคด้านอื่นๆของตัว RAM นะครับก็คือมันจะวิ่งบน interface ที่ 128 บิต ความเร็ว 2,100 แล้วก็ 3,200 เมกะเฮิรตซ์ตามลำดับแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะพกพาหรือว่าวาง dock นะครับทำให้bandwidth รวมอยู่ที่ 68 และ 102 กิกะไบต์ต่อวินาที ส่วนการจัดการ RAM นะครับตัว OS เนี่ยจองไว้ที่3 GB ในขณะที่9 GB เนี่ยเอาไว้รันเกมได้ ก็คือพูดง่ายๆนะครับว่า Memory ในการเล่นเกมจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่9 GB นั่นแหละครับแต่ถ้าเทียบตัวเก่าแล้วนะครับ ตัวเก่าจะมีอยู่ที่4 GB นะครับ อันนั้นเนี่ยตัวเกมสามารถใช้ได้ที่ 3.2 GB ที่เหลือเป็นของ OS จองไว้นะครับ ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมรอบนี้ Nintendo ถึงได้จอง RAM ให้ระบบเนี่ยไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง อาจจะเอาไว้รันในตัวของเกมแชทหรือเปล่า ถัดมาครับเป็นในส่วนของ storage หรือว่าความจุเครื่องโดยรวมนะครับ อันนี้จะเป็น 256 GB พื้นฐาน UFS และก็จะรองรับ microSD Express ได้อีก2 TB นะครับ ในขณะที่ตัวเก่าเนี่ยเป็น 32 GB แบบ eMMC และในรุ่น OLED ฮะเป็น 64 GB ตัวใหม่เนี่ยถือว่าเพิ่มเติมขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเทียบมาตรฐานในยุคปัจจุบันกับอุปกรณ์อื่นแล้วเนี่ยก็ตามยุคสมัยพอๆกับมือถือฮะ แต่รอบนี้นะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในตัว Switch 2 เนี่ยมันจะมีชิป SoC ของ NVIDIA ที่รับหน้าที่ในเรื่องของ Storage Decompression จากตัว SSD และ SD card เข้าไปสู่ Memory โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยได้พอสมควรนะครับ อธิบายง่ายๆฮะก็คือปกติเนี่ยเวลามีการเก็บข้อมูลในตัว storage หรือว่า SSD ของเครื่องเนี่ยมันจะมีการบีบอัดข้อมูลหรือว่า compress ไว้ด้วยนะครับ แล้วพอเราจะหยิบข้อมูลพวกนั้นออกมาใช้เนี่ยก็ต้องไปทำการคลายบีบอัดหรือว่า decompress ก่อนที่จะส่งไปประมวลผลนะครับ ซึ่งหน้าที่ปกติอันนี้ฮะจะเป็นของตัว CPU นะฮะ Switch 2 เนี่ยจะมีตัว File Decompression Engine หรือว่า FDE ที่เน้นทำงานด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ มันเปรียบเสมือน Hardware Accelerator ที่เอาไว้แบ่งเบาภาระตัว CPU ไม่ให้ CPU เนี่ยต้องมีโหลดจะได้ประมวลผลด้านอื่นได้ดีขึ้นไงฮะ รวมไปถึงไอ้พวกชิปสายตรงแบบนี้นะครับ ก็มักจะประหยัดพลังงานมากกว่าด้วยนะฮะ แล้วก็ format ที่ใช้นะครับจะเป็น LZ4 ที่ใช้งานกับตัว NSP Package ฮะสรุปอีกรอบนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการจากทาง Nintendo 100%นะครับ เพราะ Nintendo เนี่ยโพสต์ไว้แค่คร่าวๆเฉยๆนะครับ แต่พวกรายละเอียดจริงๆเนี่ยผมไปเอามาจากทางสาย tech อย่าง Digital Foundry ที่เขาไปหามาได้นะครับ และเครดิตของสื่อเนี่ยในประเด็นด้านฮาร์ดแวร์ก็เชื่อถือได้พอสมควรเลยนะครับเพราะเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนแลบมีการทดลอง มีการรื้อมาดู หรือไม่เขาก็ตามข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารอบนี้เขาไปเอามาจากไหน หรือเขาเนี่ยอาจจะได้เครื่องมาแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตอน PS5 PS5 Pro เนี่ยเขาเองก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่มีการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนเครื่องจะส่งมอบจริงเหมือนกัน จึงเป็นไปได้นะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะมีconnection ภายในอยู่ฮะ โดยรวมสเปคที่เขาสรุปมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ CPU เป็นพื้นฐาน ARM Cortex A78C 8 Core ระบบจองไป 2 Core เหลือเล่นเกมอีก 6 นะครับ clock มาที่ 1,100 MHz ในโหมดพกพาและ 998 MHz ในโหมดวาง dock หรือโหมด Performance นะครับ ชิปกราฟิกเนี่ยเป็นของ NVIDIA ในยุคเดียวกับ RTX 30 Series มี CUDA Core ทั้งหมด 1,536 หน่วย ค่า clock ที่ 511 แล้วก็ 1007 ตามลำดับนะครับ RAM มีมาให้ 12 GB แบบ LPDDR5X ระบบจองไป3 GB เหลือให้เกมเล่นอีก9 GB นะครับ bandwidth รวมที่ 68 GB และก็ 102 GB แล้วแต่โหมดที่ใช้งานฮะ โอเคครับ ในด้านข้อมูลอ้างอิงในด้านสเปคเนี่ยจบไปแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ครับจะเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับ ถ้าถามผมนะว่ามันแรงไหม มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอกนะครับ เทียบกับพวกคอมและ Console เครื่องใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่น่าจะเทียบกันได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ นี่คือ Nintendo นะครับ มันเป็นอีก Ecosystem หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแฟนๆ ของ Nintendo เนี่ยก็อาจจะชินกับการอัปเกรดสไตล์นี้อยู่แล้ว และสเปคของเขาเนี่ยเขาไม่เคยพยายามไปเทียบกับค่ายอื่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเป็นสายคอมที่นั่งดูสเปคเป็นหลักเนี่ย มันก็ถือว่าเก่าเลยนะครับสำหรับปี 2025 นี้ ที่เหลือก็คงเป็นเรื่องราคาและความคุ้มค่านะครับ ตอนนี้เราคงพูดไม่ได้แล้วนะครับว่า Nintendo เนี่ยเป็นขวัญใจคนงบน้อย ขายเครื่อง Console ที่คนเข้าถึงได้ทุกคน เพราะ gen เนี้ยมันแพงขึ้นทุกอย่างนะครับ ทั้งเรื่องเกม ทั้งเครื่อง ทั้งอุปกรณ์เสริมเลยฮะ สมัยก่อนเนี่ยวัยเรียนอาจจะเข้าถึงเครื่อง Nintendo ได้ง่ายๆนะครับ แต่ยุคนี้คงต้องเป็นวัยเรียนที่มีฐานะ หรือไม่ก็วัยทำงานฮะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณราคาตัวเครื่องบวกกับอื่นๆเข้าไปเนี่ยมันก็ใกล้เคียงผู้เล่นอื่นๆในตลาดแล้ว และจะว่าไปแล้วนะครับเจ้าอื่นเนี่ยก็เห็นว่าจะมีการปรับขึ้นเหมือนกันด้วย แต่ถ้าคุณเป็นสาวก Nintendo เป็นคนชอบ Ecosystem นี้อยู่แล้วนะครับ ก็จัดได้เลยฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มี innovation ใหม่ๆ อะไรด้านฮาร์ดแวร์นะครับ มันก็อัปเกรดตามยุคสมัยเฉยๆนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเครื่องอื่นให้เลือกอยู่ดีนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นสาวกค่ายใดค่ายหนึ่ง และอยากมองหาเครื่อง handheld สักตัวไว้พกพาเล่นเนี่ยผมว่ารอดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าหลัง Computex เนี่ยเราน่าจะได้เห็นเครื่องใหม่ๆหลายค่ายเลยนะครับ หรือว่าอาจจะรอดูตัว Steam Deck ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อะผมเองก็ไม่ใช่สาวก Nintendo นะครับ เพียงแค่ผมเนี่ยดูเครื่อง handheld อยู่เหมือนกัน และที่ผมรอลุ้นกับ Switch 2 เนี่ยก็คือการใช้งานแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยจากที่ผมเคยรีวิวพวกเครื่อง handheld PC มา มันยังไม่มีอันไหนตอบโจทย์สักตัวเลยนะครับ เล่นไปแป๊บเดียวแบตหมดแล้ว ก็หวังว่าของ Switch เนี่ยจะทำได้ดีกว่านั้นละกันนะครับ เพราะว่าพอเป็นเครื่อง handheld อย่างเงี้ยผมไม่ได้หวังอะไรกับสเปคความแรงมากมายเท่าไหร่นะครับ ผมไปสนใจเรื่องแบตมากกว่านะครับ ไม่ใช่มันแรงมากแบบปรับสูงสุด 4K Ultra Path Tracing แต่แบตเล่นได้แบบชั่วโมงเดียวอย่างนี้ผมก็แบบไม่แฮปปี้อะฮะ ถ้าสมมติว่าแบบ Medium หรือว่า Low Full HD แต่ว่าแบตได้ 5 ชั่วโมงอันเนี้ยผมแฮปปี้มากกว่านะครับ ถ้าสมมติว่า Switch เนี่ยมันเล่นเกมเดียวของฝั่ง Handheld PC แล้วแบตอึดกว่า ผมก็คงซื้อนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ต่างเลยแบตสูบเหมือนกัน อันเนี้ยผมก็คงไม่ซื้อสักเครื่องใน gen นี้ฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับสเปคของตัว Switch 2 บ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยละกันนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ